สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้อยู่ Assassin TV อีกรอบนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับเกม The Sim The Sim 1 <laughs> เป็นภาษาไทยนะฮะ อีนี้เราสู่แบบฝึกของเกม The Sim ใครทักเฟซวะ กดตกลงเพื่อดำเนินการต่อ อุ๊ย เมาส์ช็อต ตกลง นี่คือมุมมอง ไม่ทำอะไรอะ เลื่อนยังไงวะ ดีมาก คุณสามารถเลื่อนวิธีในการคลิกเมาส์ ปุ่มขวาค้าง เลื่อนเมาส์ ออกมาที่นี่นะฮะ ต่อไปเป็นการหมุน โหมดชีวิตโหมดหนึ่งเกม หนึ่งเกมคลิกปุ่มชีวิตเพื่อเปิด อ๋อ โหมดชีวิต ตกลง สมาชิกในครอบครัวจะ อ๋อ มีเราคนเดียวนะ ครอบครัวตอนนี้ แม่งไม่ให้ สั่งชาวซิม โอ้ย ทำไมมันเซ็นเซอร์อย่างเงี้ย เอ้า เข้าไปดิ โอ้ต้องแม่งมายืนแก้ผ้าข้างนอกทำไมวะเนี่ย พื้นที่คือตรงไหนวะ เอาไม่ใส่เสื้อผ้าอีก อ๋อ ลืมไปฮะ นี่บ้านเรา พื้นที่คือตรงไหน พื้นที่เช้าในห้องกว้างมีหน้าต่างและดวงไฟก็ใส่ชุด โหมดซื้อฮะ ดีมากนั้นอยู่โหมดซื้อ ตอนนี้เราจะมา รีวิว tutorial กันก่อน มันอ่านถูกปะวะ นะ เอาสองตัว มีเงินเท่าไหร่เนี่ย เก้าอี้เหรอ เอาถูกๆก่อนแล้วกันขอตัวเนี้ย โอเค ดีมากตอนนี้เราทำการหมุนวัตถุ ดีมากเลย เลือก cursor ให้เป็นรูปมือ เลือกมาจากนั้นคลิกและลากเมาส์ อ๋อโอเคจำไว้ว่าคุณยังสามารถกลับมาโหมดชีวิตได้เมื่อ แล้วตอนนี้ก็มาโหมดชีวิตโหมดชีวิต บนนิสัยความมีระเบียบ น้อยมาก เออใครตอนนี้เราเพิ่มสมาชิกที่เหลือครอบครัวนี้ชวนเธอวีดเบ็ตตี้เอา ดีมากแต่เกม วอลวีดเบ็ตตี้ คลิกที่วัตถุเบ็ตตี้ทำอะไรสักอย่าง เบ็ตตี้เป็นวัตถุ อยู่ไหน อ๋อเบ็ตตี้ เร็วๆดิ อ๋อ โอ้ เอาบ๊อบบี้มาตรงนี้ อ๋อเราคือเบ็ตตี้อ๋อเราคือเบ็ตตี้นะจ๊ะ ชมก่อนชมก่อนโอ้มึงมาถึงมึงจะขี้เลยเหรอ เบ็ตตี้มึงปวดขี้เหรอเอาไปขี้ไปไปขี้ไป ขี้เหรอ เออใช่ขี้ดีกว่า โอ้ยแม่งเล่นได้สองคนอะ โอ้โหเดี๋ยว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  อือหือ แม่งมีหน้ามาดูอีกโอ้นี่ก็ขี้เนี่ยเซ็นเซอร์ไปทั้งตัวเลยชมเชย อ้าวเราเพื่อนกันนะเจอจ๋า หน้าตาอย่างนี้จี้เอวเลยแอ โอ้เล่นเป็นคนนี้ก็ได้อะ จีบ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  หยุดอ๋อ มาที่นี่โอ้เล่นยากเว้ยซิมหนึ่ง จีบ โอ้เขารูปหล่อบึกบึนจริงๆเลยอะเออโม้กูอีกแล้วนะอีตอแหละ มึงเคยเห็นร่างกายกูเลยเหรอโอ้โหแค่นี้กูบึกบึนแล้วอ่ะ โอ้ยเหม็นล้างตูดปะเนี่ย ล้างดิ ฮะ จีบจีบจีบเอ้ยเบ็ตตี้ล้างตูดปะเนี่ยเหม็นจังเลย ฮะ ไม่ล้างไม่ได้ล้างไม่ได้ล้างอย่าไปบอกใครนะ โอเคไม่บอกใครแน่นอนฮะ ความสัมพันธ์ ไอ้ไม่อาบ บริการแม่บ้านสมพิซซ่าดับเพลิงช่างซ่อม นี่เบ็ตตี้เดี๋ยวหางานทำก่อน กูเจอแล้วหนังสือพิมพ์ เดี๋ยวมานะจ๊ะไปเอาหนังสือพิมพ์ก่อน ไปเอามาเร็วไปเอามาเร็ว โอ้ใครทักเฟซจัง มันชื่ออะไรอ่ะเนตตี้นิวบี้ไอบี้ บุ อ่าน โอ้มีประโยชน์ หาหนังสืออ่าน อ่านด้วยคน อ๋อลุกหนีเลย ลุกหนีเลย หางานทำดิ เปลี่ยนเป็นเพลงร็อกฮะ ฮะตั้งหนังสือพิมพ์อะไรชื่อนี่การแพทย์200ต่อวันอ้าวได้เยี่ยมมากมีรถไปรับคุณตอน งาน นั่งดิเอามึงอยากนั่งมึงก็นั่งไปดิเบ็ตตี้กู กี่โมง AM เท่าไหร่วะเนี่ยดูไม่เป็น ดูนาฬิกาไม่เป็น เบ็ตตี้อะไร เต้นเรากันแล้วมึงไปเต้นอะไรตรงนั้น นี่ต้องเต้นตรงนี้ เต้นรำดิเต้นรำ เต้นรำเต้นรำเร็ว อบมากังน้ำตา กังน้ำตาโอบ อู้สกปรกล้างมือดิ เบ็ตตี้ ขี้ล้างมือยัง มันย้ำจังเลยฮะ ล้างแล้ว หางานทำดิ ทำไมเรามา ต้องมาเล่น เราต้องมาเล่นอะไรสองคนวะเนี่ย เป็นแพ้ทั้งผัวทั้งเมียเลย วันนี้ก็ จบคลิปให้เท่านี้ดีกว่า เดี๋ยวจะเกินเลยไปให้เบ็ตตี้มันไปล้างมือก่อน ขี้ไม่ล้างมือนะมึงจำไว้นะเบ็ตตี้ โอเคครับผมครับบ๊ายบาย